สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ ขอนำเสนอคดีที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมบริษัททำความสะอาดครับซึ่งถ้าแปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงตัวนะครับก็จะเป็นคดีฆาตกรรมโอจามัมโบครับซึ่งโอจามัมโบเนี่ยเป็นชื่อบริษัททำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับพอแปลเป็นไทยแบบน่าจะกลัวงงนะครับก็เลยเอาง่ายๆแปลให้เข้าใจไปเลยว่ามันจะเกิดเหตุกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจทำความสะอาดโดยที่ว่าคดีนี้นะครับอยู่ใน episode ที่58ของซีซั่น2ก็ไปหาดูกันได้โดยที่ผมมีความประทับใจกับคนร้ายในคดีนี้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวไว้บอกว่าทำไมซึ่งคดีนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากก็เป็นความสัมพันธ์ของคนประมาณ3คนแล้วก็บวกมาอีก1คนมีเหตุข้องแวะกันแล้วก็นำไปสู่การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นด้วยการล้างแค้นอะไรบางอย่างก็เท่านั้นนะครับผมเรื่องราวจะเป็นเช่นไรก็เรียนเชิญท่านผู้ชมรับฟังกันได้เลยครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องเปิดมาที่วันสบายๆอีกแล้วครับของ3คนบ้านโมรินี่เขาก็มีกิจกรรมเปิดเรื่องให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโดยที่ว่าอันนี้ก็เป็นการจ็อกกิ้งครับผมจ็อกกิ้งกันวันอาทิตย์ 7 โมงเช้าครับเป็นบรรยากาศวันหยุดที่ คุณนักสืบเขาอาจจะอยากพักผ่อนไหมแต่ก็ต้องมาวิ่งกับเจ้าหนูๆ2คนนี้นะครับผมซึ่งรันโคนันก็ผมเคยพูดไปในสัก episode หนึ่งนะครับที่ว่า2คนเนี้ยพื้นฐานร่างกายของเขาก็มีความเป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็จะสามารถออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งอะไรพวกนี้สบายๆแต่ลุงโมริเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแล้วไอ้ episode เนี้ยเขาเปิดมาผมก็แบบฮะเดี๋ยวก่อนนะเปิด episode ของโมริโคโกโร่ด้วยอารมณ์เนี้ย3ตอนติดๆกันแล้วนะครับท่านผู้ชมคือเรื่องของการเมาค้างครับซึ่งอันนี้ตอน58เนาะท่านผู้ชมไปไล่ดูอนิเมะตอน57 56ก็ได้หรือดูคอนเทนต์ของแฟ้มคดีย้อนหลังไป2 episode ก็ได้ครับมันจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ครับผมว่าโมริเนี่ยเขาเมาค้างครับผม2 episode ก่อนเมาค้างจากงานเลี้ยง episode ที่แล้วเมาค้างแบบเดี่ยวๆหลังจากไปเที่ยวแล้ว episode นี้น่าจะไม่ได้มีอะไรขยี้เยอะน่าจะเมาค้างจากที่อยู่สำนักงานนักสืบก็เท่านั้นนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับเมาค้างแล้วก็มาวิ่งจ็อกกิ้งมันก็จะอึนๆเล็กน้อยบอกว่าเนี่ยพวกแกเห็นใจคนที่เมาค้างหน่อยสินะก็ตามนั้นนะครับแล้วทีนี้ขณะกำลังวิ่งกันอยู่ดีๆเนี่ยก็จะมีซีนที่ว่ารันเนี่ยก็อาการห่วงคุณพ่อไงนะครับก็วิ่งไปหน้ารถบริษัททำความสะอาดแห่งหนึ่งซึ่งบริษัทนั้นมีชื่อว่าโอจามัมโบครับซึ่งบริษัทนี้นะครับผมก็เป็นบริษัททำความสะอาดที่ก็มีพนักงานนู่นนี่เข้ามา support ในส่วนของการทำความสะอาดบ้านให้กับลูกค้าโดยที่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่ามีส่วนออฟฟิศของบริษัทนี้แหละครับที่มีผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านาคายามะฮิเดยุกิครับเขาก็แอบส่องกล้องทางไกลอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็จะมีการตัดภาพมาที่บุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าฟูจิอิซึเนะฮิสะครับซึ่งคุณฟูจิอิซึเนะฮิสะคนนี้นะครับก็เดินมาตรงหลืบๆนะครับซึ่งก็ดูแล้วจะเป็นพนักงานของโอจามัมโบด้วยหรือเปล่านี่แล้วตรงนี้เขาเห็นฮาร์โมนิก้าของเขากำลังตกอยู่นะครับเขาก็กะว่าจะลุกเก็บซะหน่อยซึ่งอยู่ๆเนี่ยก็มีแท่นเหล็กร่วงลงมาจากหลังคาตึกครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าซึ่งผมอ่ะพอเห็นว่ามีการตายด้วยอารมณ์แบบนี้รู้สึกได้เลยนะ ว่ามันเป็นการตายที่เขาดูปราณีสภาพศพมากเลยครับเพราะถ้าท่อนเหล็กร่วงลงมาจากตึกแบบนั้นแล้วมันทับคนแบบนี้ผมว่ามันควรจะแดงฉานมากกว่านี้นะแต่อันนี้ก็ให้เห็นว่าสภาพนั้นคือตายแน่ๆเฉยๆเท่านั้นเองครับขณะที่เขาโดนไอ้แท่นเหล็กร่วงทับเนี่ยคุณฟูจิอิก็จะมีการส่งเสียงร้องออกมาแน่นอนว่าโมริรันโคนันอยู่ในใกล้ๆบริเวณนั้นพอดีนะเขาก็แบบรีบวิ่งไปตามเสียงร้องเลยนะครับปรากฏว่าพบศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวนี้ก็จะมีการโวยวายเสียงกันนะครับว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่ซึ่งคุณนาคายามะเนี่ยเขาก็อยู่ในมุมที่ไม่ได้เห็นอะไรตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการสั่งเลขาของเขาอย่างคุณอาซังิรีบไปเช็คหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทเราหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการตามมาดูคุณอาซังิก็เห็นว่าเฮ้ยเอ้ามันมีพนักงานของพวกเราอยู่นี่ว่าแล้วพอไปดูปุ๊บนะครับก็จะเห็นว่ามีคุณฟูจิซึ่งคุณฟูจิเนี่ยก็ถือเป็นระดับผู้บริหารของโอจามัมโบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะทำงานในส่วนของการแบบลงพื้นที่นะครับผมก็คือแบบไปทำความสะอาดให้กับพวกลูกค้าอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าทีมนะครับซึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยนับว่าเป็นเพื่อนกับคุณนาคายามะที่เป็นประธานบริษัทได้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไปดูในอนิเมะรู้สึกว่าเขาจะให้ตำแหน่งของคุณนาคายามะเนี่ยเป็นผู้จัดการนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าเอาตรงตัวที่สุดเขาเป็นประธานบริษัทนะครับก็คือก่อตั้งมาพร้อมๆกับคุณฟูจิแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคนนึงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีหลังซึ่งคุณฟูจิที่นับว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่รองจากคุณนาคายามะมาก็ว่าได้และทีนี้พอมีเหตุคุณคนเนี้ยที่เป็นคนสำคัญของบริษัทตายไปคุณอาซังิที่พอเห็นสภาพศพอยู่กับโมริแล้วต้องรีบกลับไปแจ้งคุณนาคายามะนะโดยพอแจ้งเสร็จก็ต้องมารีบดูนะครับแล้วก็ confirm กันแล้วว่าโอ้โหเป็นคุณฟูจิผู้บริหารของทางบริษัทเราจริงๆนะเสร็จแล้วก็จะมีการแจ้งให้กับคุณอาซังิว่าเนี่ยเดี๋ยวไปรบกวนย้ายรถของบริษัทเราออกไปหน่อยซิเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตำรวจมาจะเกะกะเขาซึ่งตัวนี้โคนันก็เว้ยแหมเขาก็ดู service mind ดีนะมีการเตรียมการด้วยนะครับว่าเผื่อมีการสอบปากคำอะไรกับทางตำรวจปุ๊บทางคุณนาคายามะเนี่ยก็เตรียมการได้ค่อนข้างดีแต่ตรงนี้แน่นอนว่าโคนันก็ต้องแอบมีสงสัยแหละว่าดูแล้วเนี่ยไอ้ท่อนเหล็กร่วงตรงนี้เหมือนกับว่าน่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุอาจจะมีคนลงมืออยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าพอมีการเตรียมการตรงนี้แล้วเนี่ยตำรวจก็มาตามเนื้อผ้านะครับคุณนาคายามะนะครับต้องให้ปากคำกับตำรวจแน่ๆเนื่องจากว่าคนที่ตายเป็นคนของบริษัทตัวเองนะครับแล้วตำรวจก็จะมีการสอบปากคำเบื้องต้นทั้งกับคุณนาคายามะฮิเดยุกิเนาะที่เป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีคุณอาซังิคุนิโกะเมื่อกี้คุณอาซังิคุนิโกะนะครับผมก็ขอแนะนำเธอให้รู้จักตรงนี้ว่าเขาก็คือเลขาของคุณนาคายามะนั่นแหละโดยตรงนี้ข้อมูลที่ตำรวจอยากได้เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงเปล่าก็ต้องมีการถามก่อนคือปกติโคนันบางคดีเขาก็จะปัดตกไปเลยไม่บอกว่าวันนั้นเป็นวันไหนแต่อันเนี้ยเขาปูมาให้เราเห็นว่าเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์แล้วนะครับปกติเนี่ยควรจะเป็นวันหยุดของพวกพนักงานทั้งหลายถูกปะแต่ด้วยการที่เป็นบริษัททำความสะอาดอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ว่าทำงานวันหยุดก็คงไม่แปลกแต่ทีนี้คนที่เข้าออฟฟิศมาเนี่ยมีแค่2คนนั่นก็คือคุณนาคายามะแล้วก็คุณอาซังิใช่ไหมซึ่งการเข้ามาตรงนี้นะครับก็มาเช็คกันว่าคุณได้ไปทำอะไรที่มันเป็นการทำให้แท่นเหล็กร่วงลงมาจากหลังคาแล้วก็ไปทับคุณฟูจิอิเสียชีวิตหรือเปล่านะครับก็มีการถามกันไปกันมาโดยที่ว่าคุณนาคายามะกับคุณฟูจิอิก็ ใช้คำว่าถ้าจะเป็นพยานก็เป็นพยานให้ซึ่งกันและกันนี่แหละเพราะว่าทั้งบริษัทมีเขากัน2คนเนาะโดยระหว่างที่มีการคุยกันเรื่องคดีนะครับโคนันเองก็จะมีการสังเกตว่าเว้ยคุณนาคายามะเนี่ยระหว่างที่มีการพูดคุยก่อนมาพูดคุยอย่างนี้เขาก็จะมีการสับสวิตช์อะไรบางอย่างสวิตช์อะไรหนอแล้วทีนี้ก็หาจังหวะว่าเอ้ยไปดูว่ามันคือสวิตช์อะไรเป็นสวิตช์ที่สามารถเลื่อนให้กล้องวงจรปิดมันมีการขยับได้ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จะมีทั้งกล้องรปภที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะมีเป็นพวกกล้องวงจรปิดที่สามารถส่องตรงบริเวณถนนตรงนี้ได้ซึ่งกล้องเนี่ยก็จะมีเป็นกล้องดาดฟ้านะครับแล้วก็จะมีกล้องที่เป็นทางเดินสามารถส่องพวกบริเวณหน้าตึกได้สามารถกดสวิตช์ให้มันหันกล้องไปหันกล้องมาได้อย่างนี้นะครับโดยที่ว่าตึกนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นิดนึงนะว่ามันเป็นตึกที่ไม่ใช่เป็นตึกของบริษัทโอจามัมโบซะทีเดียวนะครับเป็นตึกพาณิชย์ที่ว่ามีเจ้าของอยู่นะครับแล้วก็ชั้น3เนี่ยเป็นห้องของทางเจ้าของแต่ทีนี้บริษัทโอจามัมโบเนี่ยก็มาเช่าชั้น1กับชั้น2นะครับอ่ะและทีนี้เนี่ยสิทธิ์ในการขึ้นไปดาดฟ้าก็พอได้นะครับก็คือบางทีเนี่ยพนักงานต้องการไปดูแบบเช็คกล้องวงจรปิดว่ามันทำงานดีไหมหรืออะไรยังไงแม้บริษัทจะใช้พื้นที่แค่ชั้น1ชั้น2อย่างเงี้ยนะครับก็มีดาดฟ้าที่สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดได้ด้วยประการฉะนี้แล้วทีนี้นะครับก็จะมีการเล่านะครับโดยจะมีเรื่องของน้องสาวนิดนึงนะครับคือโมริเนี่ยเขาก็ไปสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันมีรูปของผู้หญิงคนนึงเป็นรูปใครเหรอครับรูปแฟนหรือเปล่าอย่างเงี้ยคุณนาคายามะก็จะบอกว่าอ๋อเป็นน้องสาวของผมที่เสียชีวิตไปแล้วครับซึ่งการพูดถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งอันนี้โมริเขาก็ไม่รู้อยู่แล้วเนาะมันก็จะทำให้ไปพูดให้เขาแบบนึกถึงความหลังอันเจ็บปวดหรือเปล่านะครับที่สูญเสียน้องสาวไปเนาะอันนี้รันก็ดุพ่อให้เราเห็นเลยนะโดยตรงนี้ก็ไหนๆก็มีโอกาสเล่าแล้วนะครับนาคายามะเขาก็จะมีการเล่านี่แหละว่า1เขากับน้องสาวเขาแล้วก็ฟูจิที่ตายไปเนี่ยมีการก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาโดยที่ว่าบริษัทดั้งเดิมแล้วตั้งใจจะให้เป็นบริษัทสารพัดประโยชน์ครับบริษัทสารพัดประโยชน์คือสามารถที่จะไปที่บ้านไหนก็ได้แล้วก็ที่บ้านนั้นสามารถจ้างวานให้ทำงานนู่นงานนี่ได้หมดเลยซึ่งการว่าจ้างงานตรงนี้เนี่ยดูขอบเขตที่เขาบอกเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับคืออาจจะเป็นงานบ้านทำอาหารไหมให้กับคนในบ้านอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าไว้ใจบริษัทก็สามารถว่าจ้างได้ประมาณนี้ซึ่งก็เป็นบริการที่ค่อนข้างมีความจับฉ่ายนะครับแต่ทีนี้ดูแล้วทำไปทำมามันไม่ค่อยจะ work ก็เลยบีบ scope มาเนาะให้เป็นบริษัททำความสะอาดโดยเฉพาะครับซึ่งชื่อโอจามัมโบเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจคือมัมโบเนี่ยมันคือปลาแสงอาทิตย์ซึ่งก็เป็นโลโก้ของบริษัทนี้แต่ทีนี้การที่เขาใส่คำว่าโอจามัมโบนะครับมันเป็นการเล่นคำในแง่ที่ว่าคำว่าโอจามะเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะเข้าบ้านคนญี่ปุ่นนะครับมันจะมีคำพูดตามมารยาทที่ต้องพูดว่าโอจามาชิมัสนะครับโอจามาชิมัสก็คือขอรบกวนหน่อยนะครับอะไรเงี้ยนะครับก็คือเข้าไปในบ้านคนอื่นซึ่งไอจุดประสงค์ดั้งเดิมที่เขาตั้งเป็นโอจามัมโบเนี่ยก็คือสื่อประมาณที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า service ที่เขาต้องการตั้งแต่แรกเนี่ยคือการแบบรบกวนเข้าไปในบ้านคุณแล้วก็เราจะให้บริการคุณเต็มที่เลยไม่ว่าคุณจะจ้างงานอะไรเรานะครับอย่างที่บอกว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมมาเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเปลี่ยน service ขึ้นมาปุ๊บเป็นบริษัททำความสะอาดโดยเฉพาะก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทแต่อย่างใดซึ่งโลโก้ปลาพระอาทิตย์อันนี้มันก็ติดมาด้วยโดยที่ว่าบริษัทเนี้ยก่อตั้งกันมา3คนเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่ามีคุณนาคายามะแล้วก็น้องสาวนะครับคุณนาคายามะเป็นประธานน้องสาวเป็นเลขาแล้วทีนี้ก็จะมีฟูจิอิที่เขาจะทำหน้าที่เป็นบริการภาคสนามนะครับใดๆก็ตามแล้วเนี่ยไหนๆก็พูดถึงพวกน้องสาวแล้วพูดถึงคุณฟูจิแล้วผมมีเรื่องนึงที่แจ้งคุณตำรวจไว้นะครับว่าผมกับเขาเองเนี่ยก็ มีปัญหากันอยู่นะคือฟูจิเนี่ยเขาจะลาออกไปเพื่อเปิดบริษัทของตัวเองพร้อมกับว่าเขามีการดีลกับพนักงานของบริษัทผมเอาไว้ว่าเขาจะเอาพนักงานบริษัทผมไปทำงานบริษัทใหม่ของเขาด้วยซึ่งตัวนี้ถามว่ามันก็กลายเป็นเหมือนกับพูดถึงแรงจูงใจของตัวเองเนาะว่าตัวเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเพื่อนคนนั้นได้เหมือนกันโดยการพูดถึงแค่แรงจูงใจตรงนี้ก็เป็นการจุดประกายให้โมริโคโกโร่นะครับเขาสันนิษฐานเลยว่าคนร้ายเป็นคุณนาคายามะแน่นอนเลยพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นคนรักกันไงแล้วทีนี้อาจจะมีเรื่องชู้สาวในบริษัทหรือเปล่าแล้วพวกคุณก็อาจจะร่วมมือกันในการฆ่าเขาก็ได้ซึ่งก็เป็นการสันนิษฐานที่มาเร็วไปเร็วนะครับคุณนาคายามะก็หัวเราะคุณอาซังิก็หัวเราะนะครับบอกว่าเนี่ยดิฉันเนี่ยอีกแป๊บนึงก็แต่งงานแล้วค่ะคุณนักสืบไม่ได้มีการชู้สาวอะไรกับคุณนาคายามะที่เป็นประธานทั้งนั้นแหละค่ะก็กลายเป็นว่าโมริหน้าแหกหมอไม่รับเย็บเลยครับโดยตัวนี้ตำรวจก็จะเข้ามาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมกับสารวัตรเมงุเระนะครับว่าไอ้ตึกที่เป็นสำนักงานของโอจามัมโบเนี่ยมันมีตึกร้างอยู่ข้างๆซึ่งตึกร้างข้างๆเนี่ยพบรอยครูดอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วจะใช้ในการลากเหล็กลงมาทับคุณฟูจิอิได้ซึ่งตอนนี้ดูแล้วเหมือนจะมีเหตุทำให้คุณฟูจิต้องโดนฆาตกรรมไปแบบนี้แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคุณนาคายามะที่เขาก็อยู่ที่ออฟฟิศตรงนี้ตลอดเขาก็ไม่น่าจะเป็นคนลงมือได้นะนอกจากนั้นแล้วนะครับมีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่าตรงบริเวณจุดเกิดเหตุพบฮาร์โมนิก้าที่เป็นของผู้ตายนะครับซึ่งก็มีชื่อผู้ตายอยู่ชัดเจนนะครับฟูจิเนาะแต่แปลกตรงที่ว่ามันไม่มีรอยนิ้วมือของผู้ตายนี่สิคือไม่มีรอยนิ้วมือของเจ้าของนี่ก็ว่าแปลกนะครับเป็นไปได้ไหมว่ามีใครเอามาวางล่อเอาไว้เพื่อให้เขาลงมาก้มเก็บแล้วก็ใช้เหล็กในการที่จะลงมือตรงนี้ซึ่งพอบอกว่าไม่มีรอยนิ้วมือปุ๊บนะครับคุณนาคายามะก็จะตกใจเล็กน้อยแล้วก็ขอลุกไปธุระด่วนแป๊บหนึ่งนะครับสารวัตรเหมือนเขาค่อนข้างจะปักใจไปก่อนว่าคุณนาคายามะไม่น่าจะลงมือได้ไม่น่าจะใช่คนร้ายใช่ไหมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะครับซึ่งพอคุณนาคายามะไม่อยู่ปุ๊บนะครับก็ถามคุณอาซังิเพิ่มเติมเลยนะครับซึ่งตรงนี้โคนันก็ถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณฟูจินะครับก็ได้ทราบข้อมูลมาว่าคุณฟูจิเนี่ยเขาก็มีแฟนของเขาด้วยซึ่งแฟนหรือคู่หมั้นของเขาเลยนี่แหละก็คือเป็นลูกสาวของเศรษฐีนักลงทุนนะครับซึ่งการที่เขาจะออกไปเปิดบริษัทใหม่มันไม่ได้เป็นเพราะว่าอยู่บริษัทนี้แล้วก็ได้โบนัสอู้ฟู่จนไปเปิดบริษัทแข่งอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคู่หมั้นของเขาเนี่ยรวยไงนะครับก็จะมีเงินทุนมาให้ลูกเขยเนี่ยเอาไปเปิดบริษัทก็ว่ากันไปนะครับเขาก็เลยจะลาออกแล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่ทะเลาะกับทางนาคายามะเข้ามาตลอดเนาะส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากรู้นะครับก็คือเรื่องของน้องสาวที่ว่าตายเนี่ยตายเพราะอะไรตายเพราะอุบัติเหตุครับเคยทะเลาะกับท่านประธานบ่อยนะครับก็คือคุณนาคายามะกับน้องสาวทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันปุ๊บจนอยู่ๆลาออกไปแล้วก็ไปทำงานที่โยโกฮามะพอทำงานที่โยโกฮามะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอุบัติเหตุท่อนเหล็กร่วงใส่จนเสียชีวิตครับซึ่งมันจะเหมือนเกินไปหรือเปล่านะเนี่ยนะคุณอาซังิที่เขาก็รู้เรื่องนะครับเขาก็แบบยังคิดเลยว่าไอ้อุบัติเหตุนี้มันดูแล้วจะบังเอิญเหมือนกันเกินไปนะเนี่ยโดยโคนันก็จะมีการไปแอบดูพวกกล้องต่างๆนะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงมีการหันตรงไหนยังไงไหมโดยตรงนี้ก็จะได้เห็นเลยว่าโอ้โหแค่2กล้องยังพอรู้เลยครับว่าบริษัทเนี้ยเขาดูจะทำความสะอาดทั้งตึกทั้งกระจกทั้งรถอะไรพวกนี้หรือกระทั่งพวกกล้องห้องออฟฟิศของประธานอย่างเงี้ยนะครับคือสะอาดกริบจริงๆนะครับสมกับเป็นบริษัททำความสะอาดที่คุณนาคายามะน่าจะภูมิใจนะครับแล้วจังหวะที่กำลังแบบว่าแอบส่องโต๊ะของคุณนาคายามะอยู่โคนันก็ไปเปิดลิ้นชักแล้วก็เห็นกล้องส่องทางไกลครับผมรันก็ถึงกระดุเลยนะครับว่าโคนันคุงไปเปิดลิ้นชักเขาอย่างนี้เสียมารยาทแย่เลยโคนันก็อุ้ยสะดุ้งนิดนึงพี่รันดุตรงนี้ก็เลยต้องเฟดตัวออกไปนะครับไปที่ดาดฟ้าซะหน่อยหนึ่งนะครับก็เห็นกล้องรปภที่ มันก็หันไปได้ตามที่คาดการณ์นั่นแหละครับแล้วพอไปดูปุ๊บเอ้ยตึกข้างๆเนี่ยมันดูเป็นตึกต่ำนะถ้าโดดจากตึกนี้ไปตึกนั้นพอได้แต่ถ้าจะโดดตึกนั้นกลับมาไม่น่าจะได้หมายความว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณนาคายามะจะไปทำอะไรให้แบบมีการวางท่อนเหล็กนู่นนี่แล้วก็ร่วงลงไปทับคุณฟูจิมันก็น่าจะเป็นไปได้ยากแล้วตรงนี้โคนันก็จะมาเจอหลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ครับผมคือเป็นส่วนของขอบดาดฟ้าที่มันก็มีรอยครูดเหมือนกันเป็นไปได้แล้วละครับว่าน่าจะมีการมอนิเตอร์อะไรบางอย่างแล้วก็ใช้ไอ้ด้ายที่ผูกอยู่กับตึกเนี่ยไปดึงเหล็กที่อยู่อีกตึกหนึ่งแล้วก็ร่วงไปทับคุณฟูจินั่นเองครับโดยปัญหาของคนนั้นก็คือถ้าคิดว่าคุณนาคายามะเป็นคนร้ายเนี่ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณฟูจิจะเดินผ่านเข้ามาตรงหลืบนี้ตอนไหนพอดูจากไอ้มุมที่มีการส่องจากด้านตึกออฟฟิศแล้วเนี่ยมันดูจะเป็นมุมอับนะที่จะเห็นคุณฟูจิเดินมาได้แล้วตรงนี้ก็นึกย้อนไปยังเรื่องนึงครับผมก็คือเรื่องที่คุณนาคายามะเนี่ยเขาให้ย้ายรถตอนนั้นซึ่งเป็นการย้ายรถที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวจะไปเกะกะเขานะครับก็คือสั่งให้คุณอาซางิเนี่ยไปบอกพนักงานให้ย้ายรถใช่ไหมตรงนี้ก็น่าจะเป็น key อันหนึ่งที่โคนันรู้แล้วว่าวิธีการลงมือคืออะไรแต่หลักฐานคืออะไรวะก็ไปแอบส่องกล้องวงจรปิดอีกนิดนึงไล่ๆดูเวลาไปอ้าวรู้แล้วว่าวิธีการลงมือนี่คือทำได้อย่างไรและหลักฐานคืออะไรซึ่งตรงนี้นะครับก็เกือบไปแล้วเหมือนกันที่ว่าคุณนาคายามะเขาก็แบบดูจะหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้แล้วใช่ไหมเขาไม่น่าจะลงมือได้เขาก็เลยคุยกับสารวัตรว่าผมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับสารวัตรเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวนะซึ่งตัวนี้นะครับผมเส้นยาแดงผ่าแปดตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปได้ปุ๊บเนี่ยภาพที่โคนันเห็นว่าเป็นหลักฐานตรงนั้นได้เนี่ยวิดีโอทั้งหมดจะถูกลบไปแล้วก็จะไม่มีอะไรมาเอาผิดคุณนาคายามะได้เลยครับตรงนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการเดิมนะครับผมนาฬิกาเข็มยาสลบทำงานฉีดเข้าไปโชะเขาให้พอลุงโมริสลบไปปุ๊บตรงนี้ก็ต้องเฉลยคดีแล้วล่ะครับว่าคนที่ลงมือก็คือคุณนาคายามะคุณนั่นแหละครับโดยที่ว่าคีย์ในการลงมือครั้งนี้ก็คือกล้องรปภ.ที่อยู่ตรงดาดฟ้าคุณมีการเอาอะไรบางอย่างไปผูกไว้กับกล้องกล้องนั้นและคุณก็ใช้สวิตช์ในการหันกล้องตัวนั้นแหละที่จะดึงเหล็กลงมาให้ทับกับคุณฟูจิได้โดยในจังหวะที่เกิดคดีนั้นคุณให้คุณอาซางิไปดูว่าที่เกิดเหตุมันเป็นอะไรยังไงและคุณก็ใช้จังหวะนั้นในการขึ้นไปที่ดาดฟ้าแล้วก็ดึงไอ้สายที่มันใช้กระชากเหล็กตรงนั้นน่ะออกมาแล้วก็เอาไอ้สายที่มันดึงเหล็กนั้นออกห่างจากตัวให้มากที่สุดจะเอาไปทิ้งจะเอาไปทำอะไรก็ว่าไปซึ่งตัวนี้ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าลบหลักฐานไปได้ใช่ไหมแล้วคุณนาคายามะที่เขาเตรียมทริคมาค่อนข้างดีเขาก็ถามเลยว่าเอ้าแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเดินผ่านจุดนั้นตรงไหนซึ่งโคนันก็เฉลยให้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่คุณใช้ในการล่อคุณฟูจิให้เดินไปตรงนั้นแล้วก็หยุดเพื่อที่จะเป็นจังหวะให้คุณสามารถดึงท่อนเหล็กร่วงมาได้เนี่ยคือคุณเอาไอ้ฮาร์โมนิก้าไปวางเอาไว้เสร็จแล้วคุณก็ใช้กล้องส่องทางไกลในการส่องไปที่รถที่มันสามารถสะท้อนเด้งกลับมาให้คุณรู้ว่าคุณฟูจิเดินมาที่หลืบตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นคุณกะที่จะขยับกล้องแล้วก็ให้กล้องมันกระชากเหล็กลงมาร่วงทับคุณฟูจิในจังหวะที่เขาเก็บไอ้ฮาร์โมนิก้านั้นขึ้นมาพอดีแต่ตรงนี้ดันเกิดความพลาดนิดนึงครับผมคือจังหวะที่ว่า เขากำลังดูกล้องแล้วก็เห็นว่าคุณฟูจิเดินมาแล้วเนี่ยตรงนั้นมันเห็นไม่ชัดเป็นเพราะว่าโมริเขากำลังหอบๆใช่ไหมตอนนั้นแล้วทีนี้รันเองนะครับเขาก็มาดูอาการคุณพ่อเล็กน้อยพอมาดูอาการคุณพ่อเสร็จนะครับมันไปบังให้คุณฟูจิเห็นไม่ชัดเขาก็เลยบอกว่ามีการร้อนรนนิดนึงนะครับก็คือรีบไปบังคับกล้องให้เหล็กมันร่วงลงมาโดยที่ว่าคุณฟูจิยังไม่ทันได้เก็บไอ้ฮาร์โมนิก้านั้นขึ้นมาให้มีรอยนิ้วมือเลยนะครับมันก็เลยดูผิดธรรมชาติตอนแรกที่คุณตำรวจมีการเจอใช่ไหมและคราวนี้นะครับก็ต้องถามถึงหลักฐานแล้วว่าคุณนักสืบมีหลักฐานไหมล่ะที่จะระบุว่าผมเป็นคนทำจริงๆนะครับซึ่งตัวนี้โคนันก็มาเฉลยให้นะครับชอบจังหวะนี้มากโมริก็บอกว่าที่เหลือเป็นหน้าที่ของแกแล้วโคนันก็โผล่กระเด้งมาเลยนะครับแล้วก็ไปปรับกล้องวงจรปิดถึงเวลาที่เมื่อกี้เขาเห็นหลักฐานแล้วคือกล้องที่มีการติดตั้งไว้ของบริษัทโอจามัมโบนี้นะครับมันสะท้อนกับกระจกของบริษัทนี้นะครับให้เห็นว่าคุณนาคายามะเขาขึ้นไปดาดฟ้าจริงๆแล้วก็มีการเก็บสายเบ็ดออกมาก็ว่ากันไปนะครับซึ่งภาพสะท้อนชัดเจนแบบนี้นะครับก็ดิ้นไม่หลุดแล้วจนทำให้คุณนาคายามะต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนทำจริงๆพร้อมกับเฉลยเหตุจูงใจนั่นแหละว่าเขาเนี่ยก็แค้นฟูจิแต่ไม่ใช่แค้นเรื่องที่ว่าเขาจะลาออกไปเปิดบริษัทคู่แข่งกับผมอย่างนี้นะแต่ที่ผมแค้นเขาเป็นเพราะว่าเขาอ่ะเคยเป็นแฟนกับน้องสาวผมแล้วเขาก็ทิ้งน้องสาวผมไปแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีซึ่งอันนี้นะครับมันก็เป็นเหตุที่ทำให้น้องสาวเนี่ยต้องย้ายออกจากที่นี่ไปอยู่ที่โยโกฮามะซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณฟูจิไปฆ่าน้องสาวเขาแต่อย่างใดนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นต้นเหตุให้น้องสาวไปจากที่นี่แล้วก็ไปเจออุบัติเหตุที่โยโกฮามะนะครับก็เลยนั่นแหละทำให้คุณนาคายามะเขาแค้นคุณฟูจิในมุมที่ว่าน้องสาวของเขานั้นตายเพราะเขานั่นเองครับเป็นการโทษด้วยความผิดทางอ้อมตอนแรกคุณเลขาอย่างคุณอาซังินะครับก็จะมีการบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าเขาลาออกไปเนี่ยนึกว่าเป็นเพราะทะเลาะกับท่านประธานซึ่งท่านประธานก็คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าน้องสาวผมก็งี่เง่าแบบนั้นแหละทะเลาะกับผมเยอะแล้วก็เลยลาออกไปแต่ความเป็นจริงมารู้ที่หลังตอนที่ไปเก็บที่พักของน้องสาวที่อยู่โยโกฮามะนะครับแล้วทีนี้ก็ได้เห็นว่ามีภาพที่เขาคบกับฟูจิหมายความว่าเคยคบกันจริงๆแล้วพอไอ้ฟูจิทิ้งไปปุ๊บก็เลยหนีออกมาแล้วก็มาเจออุบัติเหตุณจุดๆนั้นนั่นเองครับเขาก็เลยทำให้รูปคดีฆาตกรรมนั้นมันออกมาเป็นการที่มีท่อนเหล็กร่วงทับเหมือนกับที่น้องสาวเขาได้เจอมาแล้วนั่นเองครับผมแล้วก็จะมีการพูดจาแบบผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยใช้คำว่าภูมิใจปนความเสียดายนะครับก็คือเขารู้สึกว่าที่บริษัทเขามีการทำความสะอาดออฟฟิศตรงนี้นะครับมันแบบใสกริบสามารถชัดระดับ 4K นะครับคือเห็นชัดมากตรงเนี้ยสารวัตรเมงูได้ยังพูดเลยว่าถ้าเกิดว่าบริษัทคุณไม่ทำกระจกให้มันสะอาดขนาดนี้ให้มันแบบเบลอๆบ้างภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอาจจะระบุไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าคุณเป็นคนทำคุณนาคายามะก็ได้เวลาขิงส่งท้ายเลยนะครับว่าบริษัทผมเป็นบริษัทที่ทำความสะอาดได้ดีที่สุดในโลกยังไงล่ะนะก็จะเป็นการพูดแบบนี้นะครับซึ่งที่ผมพูดไปตอนต้นเนาะว่าผมชอบคนร้ายในมุมของตอนนี้นะครับคือไม่ได้ชอบวิธีการของเขาไม่ได้ชอบที่ทริคของเขานะผมชอบในขณะช่วงดำเนินการสืบสวนที่ผมรู้สึกว่าคุณนาคายามะนะครับเป็นคนร้ายที่ค่อนข้างบุคลิกแบบนิ่งเลยนะตอบอะไรด้วยความใจเย็นประหนึ่งว่าโอ้โหถ้ามองว่าไอ้คนนี้มันจะเป็นคนร้ายจะคิดลงไหมเนี่ยว่าไอ้นี่มันคือคนร้ายจริงๆอะไรเงี้ยคือนิ่งคือสุขุมจนถึงท้ายที่สุดเลยนะครับมีแจังหวะตกใจเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยตอนที่ตำรวจเจอหลักฐานที่มันแบบผิดคาดเขาหรือกระทั่งตอนเฉลยว่าเอ้ยเขาไปสะท้อนอยู่ในกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยดูเขาค่อนข้างสุขุมแล้วก็นิ่งกว่าคนร้ายที่ผ่านๆมานะตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ว่าประทับใจดีว่าโอ้โหคนร้ายที่นิ่งเบอร์นี้มันก็มีอยู่เหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นการปิดคดีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีโปรยส่งท้ายมานิดนึงนะครับว่าแม้คุณนาคายามะจะถูกจับไปแล้วก็ตามบริษัทโอจามัมโบก็ยังดำเนินธุรกิจต่อไปเป็นบริษัทรักษาเป็นบริษัททำความสะอาดนู่นนี่นะครับแล้วคราวนี้ก็เห็นว่าคุณอาซังิก็ลาออกไปด้วยหรือเปล่านี่นะครับแต่สุดท้ายก็ได้มาพบว่าโอ้เขาออกทีวีเลยแล้วก็ประกาศตัวเองว่าเขาเป็นผู้ช่วยของบริษัทโอจามัมโบค่ะนะครับก็กลายเป็นโคนันกรันก็สบายใจนะครับว่าบริษัทนี้ไปต่อได้แล้วก็น่าจะยังมีคุณอาซังิที่คอย support อยู่เบื้องหลังตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นการจบเรื่องราวไปนะครับสำหรับคดีฆาตกรรมบริษัททำความสะอาดโอจามัมโบครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมรู้สึกประทับใจส่วนไหนอะไรยังไงของคดีนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ